สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าพระพยอมชี้ คนอย่างพิธาหายากครั้งหน้าจะชนะไม่เห็นฝุ่น ที่วัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี พระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ได้เตือนสติกองเชียร์ที่ผิดหวังและให้กำลังใจ โดยได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า หากญาติโยมทั้งหลายเข้าใจโลกธรรมว่าโลกใบนี้มันมีได้มีเสีย มีทั้งบวกทั้งลบ มีทั้งสมหวังทั้งผิดหวัง มีแพ้มีชนะควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราจะอยู่บนโลกใบนี้ให้ได้ เราต้องรู้เข้าใจโลกธรรมว่ามันมีความผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง ได้ดั่งใจบ้าง ชนะบ้าง แพ้บ้าง ดังนั้น เราจะอยู่ในทางสายกลาง คือเรานั้นจะชอบใครหรือไม่ชอบใครก็ตาม แต่เราต้องเผื่อไว้ว่าใจเราจะไม่ไปฟูกับคนที่เราชอบ และจะไม่แฟบผิดหวังกับคนที่เราชอบเช่นกัน เพราะในโลกใบนี้ไม่มีใครสมหวังตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามอาตมาขอชื่นชม คนอย่างนายพิธาเป็นบุคคลที่ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ เพราะอาตมาเห็นในข่าวที่เขาถูกคำสั่งศาลอย่างคิดว่าเดี๋ยวเขาต้องร้องไห้ หรือสะอึกสะอื้นออกมาที่ถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่เขากลับทักทายร่ำลาโบกมือ คุมอารมณ์ได้ดีมาก ถ้าคุมไม่ดีก็คงต้องร้องไห้น้ำตาไหลหรือเสียงสั่นเครือ แต่นี่เขาไม่มีอาการสั่นเครือ ละล่ำละลัก ร้องห่มร้องไห้ออกมา แสดงว่าเขารักษาอารมณ์ได้ดี ไม่ฉุนไม่เกรี้ยวกราด เป็นคุณสมบัติในข้อหนึ่งของคนที่จะได้ครองเมือง ต้องไม่มีคำว่าเกรี้ยวกราด โมโหฉุนเฉียว ขว้างปาสิ่งของ แต่ถ้าเขาออกอาการไปจับเก้าอี้ปาโครมเดียวน่ะ คะแนนจะตกหมด คนที่เก็บอาการรักษาได้ดีอย่างนี้ เลือกตั้งครั้งหน้า คะแนนเพิ่มฉลุยอย่างแน่นอน ทิ้งกันไม่เห็นฝุ่นกันคืบหน้าล่าสุด อาจารย์นิติมช.ชี้ ถ้าข้อบังคับรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ เท่ากับเผด็จการรัฐวุฒิสภา นายสมชาย ปรีชา ศิลปกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัย หน้าบางแห่งหนึ่ง ระบุว่า เมื่อข้อบังคับรัฐสภาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ กรณีการเสนอชื่อบุคคลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญรับรองไว้อย่างชัดเจนวงเล็บตามมาตรา 159 ประกอบมาตรา 272 ที่กำหนดให้วุฒิสภาเข้ามามีบทบาทในช่วง 5 ปีแรกหากจะมีข้อจำกัดในการเสนอชื่อบุคคลในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญขณะที่ข้อบังคับของรัฐสภาว่าด้วยการเสนอยติเป็นการกำหนดแนวทางข้อจำกัดการเสนอประเด็นต่างๆเพื่อให้รัฐสภาพิจารณาหรือลงความเห็น ข้อบังคับดังกล่าวนั้นมิได้เป็นบทบัญญัติที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเป็นการเฉพาะ การจะนำเอาข้อบังคับของรัฐสภาซึ่งเป็นกฎหมายในลำดับรองลงมาจำกัดสิทธิการเสนอชื่ออันเป็นบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องประหลาดพิกล เป็นอย่างยิ่งแม้จะได้มีการลงมติของสมาชิกรัฐสภาในประเด็นถกเถียง ดังกล่าวไปแล้วแต่การลงความเห็น แม้ต่อให้เป็นมติเอกฉันท์ก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่ขัดต่อหลักการกลายเป็นความชอบด้วยรัฐธรรมนูญขึ้นมาหากมีการยอมรับให้ข้อบังคับรัฐสภาใหญ่กว่าบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ก็ย่อมสะท้อนให้เห็นถึงปรากฏการณ์เผด็จการรัฐวุฒิสภาอย่างชัดเจนนายสมชายระบุ ความคืบหน้าสมชัยยก4ข้อหนุนก้าวไกลดันพิธาชิงนายกอีกรอบชี้รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามเสนอซ้ำ จากกรณีที่ประชุมรัฐสภาเมื่อ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมามีมติว่ายติการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อให้สมาชิกรัฐสภาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการเสนอยติซ้ำต้องห้ามตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 นั้น นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า ก้าวไกลต้องยืนยันสิทธิ์ในการเสนอชื่อของพิธาให้รัฐสภาลงมติเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี 27 กรกฎาคม 2566 จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาลงมติเลือกบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ผมสนับสนุนพรรคก้าวไกล ในการเสนอชื่อพิธาอีกครั้งหนึ่งเพราะ 1 ก้าวไกลขอ 8 พรรคในการเข้าชิงนายกครั้งที่ 2 ก่อนจะประเมินว่าจะส่งต่อเพื่อไทยหรือไม่ 2. การลงมติเลือกนายกครั้งที่ 2 ยังไม่เกิดขึ้นแต่ถูกตัดหน้าจากเสียงข้างมากในสภาวินิจฉัยว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ โดยอ้างข้อบังคับการประชุมข้อที่ 41 ที่ญัตติใดเคยเสนอและตกไปแล้วไม่สามารถเสนอซ้ำอีกในสมัยประชุมนั้น 3. การอ้างข้อบังคับดังกล่าวแม้จะเป็นมติเสียงข้างมากของรัฐสภาแต่เป็นการลงมติขัดกับรัฐธรรมนูญเพราะไม่มีส่วนใดของรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นมาตรา 88 89 หรือ 272 ที่เขียนไว้เลยว่าห้ามเสนอชื่อซ้ำ เมื่อไม่เขียนก็หมายความเสนอได้ดังเช่นกรณีการลงมติเลือกกกต.เมื่อปี 2561 ก็เป็นการเสนอชื่อซ้ำ 4. แม้การเสนอชื่อจะถูกนับว่าเป็นญัตติและต้องเป็นไปตามข้อบังคับที่ 41 แต่ในส่วนท้ายของข้อดังกล่าวได้เขียนว่าประธานรัฐสภาสามารถบรรจุญัตติซ้ำที่ตกไปได้หากมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และเป็นวินิจฉัยของประธานรัฐสภาคนเดียวไม่ต้องขอมติสภา ไม่ยากครับลดพรรคเล็กๆ1เสียงหรือเพิ่มพรรคเล็ก1เสียงก็ถือว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วนายสมชัยระบุ ความคืบหน้าล่าสุดฐาปนีเผยหมายเรียกคดีหุ้นไอทีวียินดีได้เสนอข่าวอีกด้าน พร้อมแจงหากกกต.ศาลรัฐธรรมนูญเรียก จากกรณีที่รายการข่าวสามมิติทางช่อง 3โดยนางสาวฐาปนีเอียดศรีชัยผู้สื่อข่าวสามมิติ ได้ออกมาเปิดคลิปการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีที่จัดประชุมขึ้นเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นกระทั่ง 19 กรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญมีมติสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่สสแล้ว ต่อมาฐาปนีได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า วันที่ 25 กรกฎาคมมีหมายเรียกจากสน.ทุ่งสองห้องให้ฐาปนีไปเป็นพยานคดีหุ้นไอทีวีเตรียมพบกับคดีหุ้นไอทีวี EP 2 ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่าสู้ๆครับกำลังใจทำดีได้ดี คนที่คิดชั่วใส่ร้ายขอให้มีอันเป็นไปในไม่นาน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเชื่อในความมั่นคงในอุดมการณ์ของคุณฐาปนีเสมอครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เชื่อในความเป็นจริงครับคนดีๆน่ะต้องช่วยกันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสู้ๆครับพาคุณพิธากลับมาให้ได้นะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเอาให้ครบทุกเม็ดเลยนะพี่แยมสู้มันค่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสู้ค่ะ นายกพิธาต้องได้กลับมาเข้าสภาถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสู้ๆประชาชนจะยืนเคียงข้างคุณและความถูกต้องค่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเชื่อมั่นในตัวคุณค่ะแยมและเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของคุณแยม